มาแล้วมาแล้วได้กะปิมาแล้ว
มีปลาแดก
50 60
ปลาแดกที่สมารัต
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านค่ะ บ่ได้เอาไปกินอยู่เฮือน มื้อนี้มานั่งกินในร้านเลยจ้ะ
แม่นว่าไปโตซ้ำแม่นบ่เฮ้ย
เอาไปกินอยู่บ้านค่ะ ลูกกวนค่ะ ลูกชายกวน
แซ่บนัวแซ่บนะ
ย่างออกมานี่ก็เห่าหุ่งๆ ตามล่ะ ลูกชายก็เลย
พนักงานนะ
มากินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ จ้ะพี่น้อง
60 บาท
แต่แซ่บอร่อย ขายมา 40 ปีแล้วของป้า มีกะปินำค่ะ กับพริก พริกกะเหรี่ยงเนาะ ล้างแล้วได้จ้ะ ล้างแล้ว <laughs> แต่บ่ได้ออกจากถุง พกมาแต่เฮือนเด้นี่ ร้านป้าเบิด ขายดีหลายเบิด ก็เลยไปเอามาแต่เฮือน กะปิกะ ปรุงกันค่ะพี่น้อง
อย่าลืมซื้อกะปิเด้อ มื้ออื่นไปพบเด้อ
นี่ค่ะ ใส่อันก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัด ที่ใส่อันนี้ค่ะ ใส่ซอส ซอสเผ็ด ซอสพริกเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ แต่บ่รู้ว่าจังหวัดอื่นสิกินคือทางสกลนครบ่นอ สกลนครกินแบบนี้นะจ๊ะ ป้าน้ำตาลเด้ป้า ขอน้ำตาลหน่อย หนึ่งกระสอบ
ใส่หลายโลดเผ็ดยัง
น้ำตาลช้อนหนึ่ง มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้บรรยากาศมานั่งกินในร้านเลยจ้ะ ซุมื้อสิซื้อถือไปกินเฮือนเนาะ กินเฮือนก็บ่ได้กินดี สกายมันกวนหนู กินอะ บ่ได้กินดี มันกวน เดี๋ยวพี่น้อง วันนี้กินเส้นน้อยนะคะ เส้นเล็กค่ะ แซ่บ แต่ว่าเติมหวานจักหน่อยก่อนค่ะ เติมหวานจักหน่อยก่อน <laughs> บ่จักหน่อยแล้วนะ ก็ซ้อนใหญ่ๆ เลยเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง
ปู่ไม่แกะ โอ้ย ปู่นี่เป็นแบบนี้
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเอาก่อน ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแซ่บเลยค่ะ นี่ค่ะใส่ซอสพริกซีอิ๊วดำเนาะค่ะเนาะ จังหวัดอื่นที่กินคือจังหวัดสกลบ่เนาะ จังหวัดสกลกินกับกะปินำเลยค่ะ แล้วก็พริกสดเนาะพริกสดต้องเผาเนาะแต่ไม่ได้เผากินสดก็ได้ แซ่บ กินค่ะวันนี้ โอ้ยอยู่นานนั่นราชภัฏไหม เงินเต็มข้างทางเลย เป็นซ้อๆอยู่
เป็นสอ
เออมีแต่ซ้อ
บะ
ซ้อละ5,000ซ้อละพัน้
โอ ขายยากจะได้ฮะ
เออเพราะว่ารับปริญญานะ
จ้ะ
นี่ ขอบคุณค่ะป้า
จ้ะ
อันพูดถึงเมื่อนี้ รับปริญญาแล้วค่ะราชภัฏเขารับปริญญา พวงอัน ช่อดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ให้ลูกหลานรับปริญญา อันเขามาขาย หน้าราชภัฏนะคะขับรถผ่านเมื่อเช้าเนี่ย แผงยาวสุดเลยค่ะ <laughs> หนูจอดรถอันอยู่สะพานหนูข้ามฝั่งไป หนูไปไปรษณีย์นำหันนะป้า จ้ะ จอดรถไว้หน้าราชภัฏแต่หนูก็เลยข้ามสะพานลอยไป
คนหลายบ่ละบะ
คนหลายค่ะคนกำลังทยอยมาค่ะ หลายจังหวัดเนาะมารับนี่เนาะ
หลายจักหนึ่งจักจังหวัดใด
อืม เก้ามือบ่ป้า
เก้า พอวันที่14
วันรับปริญญาค่ะ ราชภัฏสกลนคร รับปริญญา เก้ามือค่ะ ถึงวันที่14
วัด
รถติดคนหลายขนาด
กาแฟน้องล่ะ กาแฟไปทิ้งไหน <laughs> กินกาแฟตายกูประเทศมันที่นอนทาง
หืม
ยา
ไป
จะแกะกาแฟมันกินเนี่ย
เจ้าควรกินกาแฟเหรอ มานี่ดิมานี่ก่อนมานี่มานี่
กาแฟผู้ใหญ่ได้เป็นเม็ดนะกินแล้วอยู่ในปาก
ขึ้นมานี่ก่อน มาสวัสดีก่อนมาสวัสดีก่อนมาโอ้ อ่ะขึ้นมา อ่ะสวัสดีครับนั่นสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อเจ้าคุณ ชื่อเจ้าคุณครับ อายุกี่ขวบแล้ว อายุกี่ขวบแล้ว
3 ขวบครับ
อายุ3 ขวบ อายุ3 ขวบ ร้านป้าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ อ่ะไปก่อนบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ